เสียงฝนมาแล้วจ้ะทั้งหลัง สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆมาจากมื้อนี้พากินอันข้าวปุ้นซาวเนาะจ้ะกับบรรยากาศอยู่นาเนาะจ้ะฝนตกฝนแบบเที่ยวหยุดเที่ยวมาอยู่จ้ะเลนทั้งสิกินทั้งสิเก็บจ้ะกับบรรยากาศอยู่นาเนาะจ้ะเย็นเย็นฝนครึ้มมาแฮงจ้ะจักสิตกยามใด ฟ้าวกินจ้ะมื้อนี้สิส่งฟ้าวๆนี่ น้ำกะนองอยู่จ้ะใส่หมักพริกก่อนจ้ะ โอ้ยหมักพริก ส่งสิเผ็ดแฮงนะจ้ะหมักพริก อืม ส้มก็บ่ได้เอามาจ้ะ อืม แต่แซ่บคักจ้ะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน ข้าวปุ้นซาวจ้ะ กินเท่าใดก็บ่เบื่อนะจ๊ะข้าวปุ้นซาวนี่แซ่บ พวกเส้นนี่จ้ะแซ่บคักอืม ฝนตกจ้ะยานี่กำลังสิถ่ายแล่นโอ้ย นี่ก็จักสิแล่นยามใดเด้อจ้ะ มาจ้ะบัดนี้กินเลยเนาะฟ้าวจ้ะ ฝนตก มีอันนี้จ้ะ อันนี้จ้ะ ผักกาดจอง เส้นก็จนว่าอืดบ่จ้ะ ฝนตกดีดีจ้ะ คนก็ยังบ่ดีค่ะจะเฝ้ากิน ฝนมาใส่ผักบุ้งจ้ะ ผักกะหล่ำแล้วก็ อันนี้จ้ะ อัน ยังเกาะชะอมนะจ๊ะ ใบผักคะบ้านเฮา หอมหอมจะใส่แล้วนะ เฝ้ากินจ้ะ ฝนตกถุงมือจ้ะบ้านหนูเดี๋ยวนี้ ฟังเสียงเขียดฮ้องพร้อมจ้ะ บรรยากาศแรงๆ หมักสดน้ำจ้ะ อืม ลมค่ะจ้ะ ทางนี้เป็นเขาอัน น่าจะเป็นเขาไร่เบอร์รี่จ้ะ ออกห่วงแล้วนกหลายหลายจ้ะ อืม เพราะว่าส่วนมากเขายังบ่ออกห่วงแล้วจ้ะ มีแต่เขาพันธุ์นี้จะออกแล้วนกก็เลยหลาย อืม เขียดตะนาเขียดตะแอกก็หลายจ้ะ ฝนตกหากะเซา อืม เพื่อสะใจค่ะจ้ะ ย่านฝนมาจะต้องเฝ้ากิน ได้ยังกินแรงนอจ้ะ ใส่ผักข่าแห้งหอมจ้ะ แซ่บ ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยจ้ะ มาถ่ายได้หน้ากับ สีอย่างในจักหน่อยจ้ะ ช่วงเนี้ย หอมกะปิจ้ะ ใส่กะปิน้ำ นัว ฝนดำมาค่ะ แรงแล้วจ้ะนี่ห้าโมง ห้าโมงกว่าแล้ว อันจองลวกนี่แซ่บๆเลยจ้ะ เปื่อน อืม นัว ใส่กะปิอันจ้ะแล้วก็ กระเทียมดอง รสดีนิดนึงจ้ะ เริ่มเย็น ฝนที่มาจ้ะ ฟ้าวกิน ฮุบเธอหนึ่งแล้ว ว่ามันคือบ่ได้ถ่ายแล้วจ้ะเธอหนึ่ง ฝนมา กำลังสิถ่าย มันก็แม่เกษตรจ้ะ แห้งขัก มาละ เสียงฝนมาแล้วจ้ะทั้งหลัง อืม ไปแล้ว มาแล้วเฮง ทางหลังเสียงกุกกุกมาเลยจ้ะ จ้าสำหรับสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะฟ้าวแฮงจากมื้อนี้ฝนมาแล้วทางหลังกุกกุกมาแล้วจ้ะ มาแล้วเธอหนึ่งหักกระเซ้าแล้วก็มากินจ้ะมาอีกแล้วลมทางหลัง สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ